โอ้ยจะทันไหมเนี่ย ไม่นะ ประตูจะปิดแล้ว โอ้โหยไม่ทันแล้ว โอ้ไปดูการต่อสู้ก็ได้วะ อุ้ย ฉันไม่ยอมเว้ย ต้องโดนกระสุน เฮ้ย เออ ฉันนอนแล้วเฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย อืม เก่งดีนี่ เอาไปกินซะ เฮ้ยเพื่อนยิงมัน มันมองไม่เห็นหรอก อ้าวโง่นี่หว่า ฉันยังมีจอทีวีอยู่เว้ย เฮ้ย อ้าวนายก็โง่ไปอีกคนเหรอ อ้าวเจอนี่หน่อย อ้าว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 โดนโดนโดนแล้ว โอ้ยช่วยด้วย โอ้ยดูดิโอ้ยฉันมาแล้ว ฮ่าฮ่า ตัดหัว บีบอืม ฉันจะควบคุมนายแหละจังหวะนี้ ว้าย อืมเป็นไงบ้างเพื่อน จะมัน อุ้ยอย่ามาจับดิ โอ้ฮ่า ฉัน <laughs> เฮ้ยระวังมือสี่ข้างนะ ระวังมือด้วยล่ะ อืมโอ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บว้า อืม เฮ้ยเก่งมากเลยเก่งมาก เก่งมากเลย อืม ฮ่าฮ่าฉันฆ่าแกหุบปากซะ ให้ฉันเข้าไปพาฉันเข้าไปในนู้นหน่อยสิ มันไม่ใช่ตอนนี้เว้ย โอ้ยอ่ะงั้นลองดูอันนี้ดูซิ